หลุดรอบที่3นะฮะหลุด เกมหลุด เลย
ผมขอให้ตอนนี้ ไม่เจอด้านมืดๆเจอก็เจอน้อย
พี่ว่าพี่จะซื้อแค่นี้นะซื้อแค่ไอ้
ๆไปแช็ค
ที่งัดอะที่งัดอะ
อ๋อที่งัดเหรอ
ใช่
ที่นั่นเนี่ย
ในตู้เนี่ยในห้อง แรกๆเลย
ดูไว้คนดูนี่เสื้อที่คนดูต้องสวมใส่ ต้องซื้อ
เฮ้ยเสื้อนี้ดีนะเก็บรายละเอียดดีมากเลย เล่นด้วยได้ป่ะอ้าวไอเกมมึงไม่เข้ามาในดิสอ่ะอ๋อไอเกมมันเข้ามาไม่ได้ไอเกมมันจะเล่นด้วย ออกแป๊บนึงออก
โอเคโอเค
ไอเกมมันจะเล่นด้วยโอเคโอเคโอเคน้องเข้ามาเข้ามา
ดิดไปดิดกันเนี่ยปะ
อย่า ไอเกมเข้าดิสไม่ได้หรือเปล่าถ้าเกิดเข้าได้อ่ะเข้ามาเข้ามา โอเคโอเคน้องไปดิสไปดิสไปดิสเดี๋ยวหัวไข่ถามหาอีก
เออเนาะ
ของไล่สดของไล่สดนี่ไง ของไลค์ไลค์ไลค์ ไลค์สด ไลค์สดไลค์สดไลค์
โอ้ยยังไงเราก็ ชนะแน่นอนใช่ไหมพี่
เกมบอกเล่นด้วยได้เปล่าอย่าบอกไอ้เหี้ยแม่งไม่เข้ามาไอ้สัตว์
เหรอ
ฮัลโหล
เออ
มึงจะวิ่งหนีทันเหรอวะเกมฮะขามึงไวขนาดนั้นเลยอ่ะ
ไม่รู้ดิ เย้ยอยู่บ้านนอกมาเฮียผม ไอ้ยพี่บ้านพี่น้ำท่วมมา
ไม่ท่วมกูบอกอยู่ว่าร้อยเอ็ดมันอยู่สูงมันไม่ท่วมหรอกท่วมยาก
ผมลุยเลยเฮีย
มึงฟังกูไว้นะสมมติว่าถ้าเกิดบ้านกูน้ำท่วมอ่ะบ้านมึงก็ไม่เหลือ
ใช่ไง
กูพูดเลยกรุงเทพไม่เหลือแน่นอน <laughs> กรุงเทพจมอยู่ใต้บาดาลเนี่ย
อุ้ยเหี้ย ผมไอเนี่ยอะไรนะผมเช่าเรือเนี่ยไอ้เหี้ยบ้านเราบ้านคนอ่ะจมไปเลยพี่
ขี่ไปขี่มาเหมือนเรือไททานิกแต่ทีนี้เขาไปชนตึกเก่าไง
เอ้ากูเข้า
ก็ตายห่า
เฮีย
แป๊บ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 เดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำมากินก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวมา
น้ำอะไรลดความอ้วนป่ะพี่น้ำลดความอ้วน
ใช่แล้ว
อะไร เลยเดี๋ยวปิดประตูมัน